และแล้วก็สิ้นสุดการรอคอยเมื่อตัวอย่างแรกของซูเปอร์ฮีโร่คนล่าสุดจาก Marvel Studio อย่าง Shang-Chi ที่มาในภาพยนตร์เรื่อง Shang-Chi The Legends of Ten Rings ก็ได้ปล่อยตัวอย่างมาให้เราชมกันแบบสดๆร้อนๆ เรียกได้ว่าผมกำลังกินข้าวอยู่ก็ต้องรีบดูคลิปแล้วก็มาทำคลิปเพื่อเจาะตัวอย่างให้ทุกคนได้ชมกัน และบอกเลยครับว่าตัวอย่างนี้นั้นได้ปล่อยอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราได้ชมกันแบบจุใจจริง ๆ และมันจะว้าวแค่ไหน สมการรอคอยหรือไม่ ก็ไปรับชมการแกะตัวอย่างครั้งนี้กันได้เลยครับ โดยฉากแรกได้เปิดให้เราได้เห็นสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นสำนักฝึก ที่ในอดีตตัวละครพระเอกอย่าง Shang Chi ที่ได้นักแสดงชาวเอเชียมากฝีมืออย่างซือมู่หลิวมารับบทได้ฝึกวิชาในที่แห่งนี้ ก่อนที่ภาพจะตัดกลับไปในอดีต ให้เห็นการฝึกสุดโหดในตอนที่ Shang Chi ยังเป็นเด็ก เขาน่าจะเป็นเด็กกำพร้าและถูกเก็บมาเลี้ยง โดยชายที่มีชื่อว่าแมนดาริน ที่รับบทโดยดาราเอเชียชื่อดังอย่างโทนี่เหลียง หรือที่คนไทยรู้จักกันดี ในชื่อเหลียงเฉาเหวย ดารายอดฝีมือที่ฝากผลงานไว้ใน หนังเฉือนคมสุดมันอย่าง Infernal Affair สองคนสองคม ซึ่งตามประวัติแล้ว เขาคือชายผู้มีความสามารถเป็นเลิศ อีกทั้งยังได้รับพลังจากแหวนทั้งสิบที่เขาค้นพบในซากยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว และได้นำมันมาใช้ประดับเป็นแหวนทั้งสิบวง และมันก็ได้มอบพลังอันไร้ขีดจำกัดให้กับเขา แต่จากในตัวอย่างสิ่งที่ตัวละครแมนดารินใส่นั้นไม่ใช่แหวนแต่เป็นกำไล หรือนี่อาจจะเป็นการตีความใหม่ว่าแหวนของเอเลี่ยนเนี่ยมันอาจจะใหญ่กว่านิ้วของคนปกติก็เป็นได้นะ มันเลยต้องใส่เป็นกำไล และจากตัวอย่างก็ดูเหมือนว่า Shang Chi นั้นไม่ค่อยอยากจะจำอดีตของตัวเองสักเท่าไหร่ และจากคำกล่าวในตัวอย่างที่บอกว่าแมนดารินตั้งใจจะฝึกเขาให้แข็งแกร่ง เพื่อให้เขาไม่ต้องเผชิญกับโลกภายนอกที่โหดร้าย ซึ่งเป็นการ reference ถึง Shang Chi ในเวอร์ชั่น comic ที่พี่แกนั้นถูกเลี้ยงมาโดยฟูแมนจู ชายผู้ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดของอัจฉริยะสามคนรวมกัน โดยฟูแมนจูได้ฝึกฝน Shang Chi ผู้เป็นลูกชาย ให้กลายเป็นสุดยอดนักสู้ และไม่เคยให้เขาได้เรียนรู้เรื่องราวของโลกภายนอก แต่ถึงกระนั้นเอง Shang Chi ก็ยังเชื่อในตัวของพ่อเขาว่าเป็นคนที่แสนวิเศษ และอยากจะช่วยโลกใบนี้ก่อนที่ภายหลังเขาจะมารู้ความจริงว่าพ่อของเขานี่แหละเป็นคนโคตรเลวเลยทำให้ Shang Chi ผู้รักในความถูกต้องนั้น ต้องกลายมาเป็นศัตรูกับพ่อของเขาไปโดยปริยาย และกลายเป็นจุดเริ่มต้น ในการเป็นซูเปอร์ฮีโร่พลังกังฟูของเขา เพื่อใช้พลังนั้นในการพิทักษ์ความถูกต้อง แต่จากในตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่า Shang Chi นั้นได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติในโลกภายนอกเช่นกัน ซึ่งนี่อาจจะเป็นเรื่องราวหลังจากเหตุการณ์ที่เขาได้เจอกับพี่สาวต่างแม่อย่างฟ้าโหลซือ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ชื่ออ่านยากจริงๆ ที่รับบทโดยศิลปินและนักแสดงที่มีสมญานามว่าอควาฟีนาโดยประวัติใน comic นั้น เธอเป็นลูกสาวของแมนดารินแถมยังมี skill การต่อสู้ที่เป็นเลิศ แต่จากในตัวอย่างนี่อาจจะเป็นการตีความตัวละครใหม่ ให้เธอเป็นคนธรรมดาที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ และเป็นพี่สาวที่แสนดี เปิดโลกให้ Shang Chi ได้รู้ว่า ชีวิตแบบคนปกตินั้นเป็นอย่างไร จากที่เราได้เห็นกิจกรรมที่พี่น้องคู่นี้ได้ทำร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการร้องคาราโอเกะ และถ้าสังเกตดีๆ เนื้อเพลงที่สองพี่น้องคู่นี้ร้องด้วยกัน มันก็คือเนื้อเพลงของเพลง A Whole New World เพลงประกอบแอนิเมชันเรื่องอลาดิน แหม ยังจะสังเกตได้อีกนะ นอกเรื่องกันไปตั้งนาน กลับมาสู่ตัวอย่างกันต่อ ซึ่งนี่คือหนึ่งในไฮไลท์ของตัวอย่างนี้ นั่นก็คือการเปิดตัวตัวละครฝ่ายร้ายที่ทำให้เราได้เห็นแมนดารินในเวอร์ชั่นเต็มยศ แบบที่เราเห็นใน comic และบางสถานที่ที่ถ้าคาดเดาแล้วอาจจะเป็นฐานทัพใหญ่ขององค์กรก่อการร้าย Ten Rings และอาจมีความเป็นไปได้ครับว่าองค์กร Ten Rings ที่เราเห็นใน Iron Man ภาคหนึ่งและภาคที่ สาม นั้น อาจเป็นสาขาแยกย่อยขององค์กร Ten Rings ที่มีแมนดารินเป็นผู้นำสูงสุดก็เป็นได้ และ สอง ตัวละครใหม่จาก comic โดยคนแรกเขามีนามว่าวิลเลียมยัง หรือสมญานามที่รู้จักกันดีในชื่อของ Laser Fist นักฆ่ากึ่งไซบอร์กที่มีแขนใบมีดเป็นอาวุธ ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Master of Kung Fu เล่มที่ ยี่สิบเก้า ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จากตัวอย่างที่อิงมาจากเวอร์ชั่น comic แบบเด๊ะๆทั้งแขนติดใบมีด และกล้ามโตๆของพี่แก และตัวละครต่อมาเป็นตัวละครที่ผมอยากนำเสนอมากๆ ซึ่งเขาก็คือ
Γρηγόρη Σουχένκο.
หรือสมญานามในวงการนักฆ่าอย่าง Ghost Maker ตัวละครมือสังหารที่ดูคล้ายกับนินจา ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Master of Kung Fu เล่มที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ในปี พันเก้าร้อยแปดสิบสอง และจากตัวอย่างจึงทำให้เราได้เห็นว่าสไตล์การต่อสู้ของ Ghost Maker นั้นไม่ธรรมดาจริงๆ และ Ghost Maker เองยังเป็นอาจารย์ที่คอยฝึกสอน Shang Chi ตั้งแต่เด็กๆอีกด้วย นี่อาจจะเป็นการต่อสู้ระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ในฉากท้ายๆของเรื่องก็เป็นได้ ส่วนฉากต่อมานี่อาจจะเป็นฉากต่อสู้ในอดีตครับ และทำให้เราได้เห็นว่าผู้ที่ใช้พลังของกำไลนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วที่เห็นแน่ๆจากตัวอย่างนี้มันก็คือการใช้พลังในการลุกรานอาณาจักรต่างๆ และอาจจะเป็นสาเหตุว่ากลุ่ม Ten Rings นั้นทำไมถึงได้มีสาขาอยู่ทั่วโลก และฉากต่อมาเราจะได้เห็นการต่อสู้ของคนสองคน ซึ่งดูจากตัวละครนี้แล้วอาจจะเป็นแมนดารินกับใครสักคน ตัวละครนี้อาจจะเป็นตัวละครที่แสดงโดยมิเชลโยที่ยังไม่เปิดเผยว่าเธอคือใครและรับบทเป็นอะไร แต่ถ้าให้เดานี่อาจจะเป็นตัวละครที่น่าจะเป็นภรรยาของแมนดารินก็เป็นได้ครับ ตัวละครต่อมาก็ยังเป็นปริศนาเช่นกันฮะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยผมไม่กล้าเดาเลยนะว่าเธอเป็นใคร แต่ถ้าให้เดาเล่นๆนะ เธออาจจะเป็นเลโกวู ตัวละครสายลับสาวจาก Earth หกหนึ่งหก ที่มาปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับการตามล่ากลุ่มก่อการร้าย Ten Rings ก็เป็นได้ ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นแค่การคาดเดานะครับผม เพราะว่าทาง Marvel เนี่ยไม่ได้บอกอะไรเลย ปิดเป็นความลับมากๆ และฉากต่อมาขอตั้งชื่อว่าฉากน้ำแตกที่แสดงให้เห็นถึงพลังของแหวนทั้งสิบ โดยการทำให้น้ำลอยในอากาศได้ นี่อาจจะแสดงให้เห็นว่าแมนดารินสามารถควบคุมการไหลของโมเลกุลให้ช้าหรือเร็วได้ตามใจต้องการ ซึ่งมันเป็นหนึ่งใน skill ของหนึ่งในสิบแหวนของแมนดารินอย่าง Matter Rearranger ที่สามารถควบคุมอะตอมและโมเลกุลของวัตถุต่างๆ ได้อย่างตามใจนึก และตัวละครต่อมา คือตัวละครที่อาจจะเป็นตัวละครจาก comic อย่าง Moving Shadow ลูกชายอีกคนของฟูแมนจู ผู้เชื่อฟังคำสั่งของพ่ออย่างสุดใจ แม้พ่อของเขาจะตายไปแล้ว พี่แกก็ยังตามมาล้างแค้น Shang Chi แบบไม่สนอะไร และในฉากนี้ดูเหมือนว่าเขาจะได้พลังจากกำไลทั้ง สิบ มาแล้ว นี่มี สอง เหตุผลครับ อาจจะเป็นเพราะว่าพ่อเขามอบมันให้กับมือ หรือไม่พี่แกก็ฆ่าพ่อแล้วก็แย่งชิงมันมา อันหลังนี่อาจจะ dark ไปนะ และฉากสุดท้ายคือฉากการต่อสู้บนรถประจำทาง ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรครับ แต่เอาจริงๆแล้วฉากนี้มี reference มาจาก comic Master of Kung Fu เล่มที่ สี่ ในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่แค่เปลี่ยนจากรถไฟมาเป็นรถประจำทางเพื่อให้ดูทันสมัยเท่านั้นเอง บอกเลยครับว่า reference ในเรื่องนี้เนี่ยโคตรเยอะไปเลย และนี่ก็คือการแกะตัวอย่างรวมถึง Easter egg ต่างๆ ที่ผมนำเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะฮะ อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะ ส่วนเรื่องราวในหนังของ Shang Chi นั้น จะสนุกตื่นเต้นและเร้าใจเราขนาดไหน ก็ต้องไปติดตามชมกันในโรงภาพยนตร์ในวันที่ สาม กันยาปีนี้ ถ้าไม่เล่นเพราะโควิดอีกนะ และสำหรับแฟนคลับ Marvel อย่างผมเนี่ยบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้นี่น่าดูมากๆนะ นอกจากที่จะเป็นนักแสดงเอเชียครบชุดแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องยังน่าสนใจมากๆอีกด้วย รับรองไม่พลาดแน่นอน และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย